สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นแก้วพวงดวงใจค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นแก้วพวงดวงใจนั่นเองค่ะ นี่นะคะจะเป็นลักษณะดอกของต้นแก้วพวงดวงใจค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยทีเดียวค่ะ เวลาออกดอกค่ะ เวลาดอกบาน เขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เขาจะออกดอกอะค่ะ เป็นพุ่มๆนี่เลยค่ะ เป็นพวงๆรวมๆกันนะคะ อันนี้ก็ดอกยังหุบอยู่นะคะ นี่ แก้วพวงดวงใจ ต้นแก้วนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลนะคะ ที่นิยมปลูกกันนะคะ จะปลูกในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณบ้าน อันนี้ลิยาก็ปลูกไว้ตรงบริเวณหน้าบ้านเลยนี่ค่ะ ด้วยความหมายของเขานะคะ คนไทยสมัยโบราณนะคะ เขาก็มีความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะว่า บ้านใดนะคะ ปลูกต้นแก้วไว้ประจำบ้าน จะทำให้คนในบ้านนั้นนะคะ มีความดีมีคุณค่าสูงนะคะ เพราะคำว่าแก้วนั้นหมายถึงสิ่งที่ดีมีค่าสูง เป็นที่นับถือบูชาของคนทั่วไป ซึ่งโบราณนะคะได้เปรียบกับของที่มีค่าสูงนี้เสมือนดั่งแก้วนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นความหมายมงคลนะคะ ของต้นแก้วนั่นเอง และใบแก้วนะคะ ก็ยังใช้ใบของเขาเนี่ยค่ะ เวลาเราทำลูกชุบนะคะ เราก็จะใช้ใบแก้วนี้ก็ได้นะคะ เวลาใส่กับลูกชุบค่ะคุณผู้ชม กลิ่นดอกแก้วเนี่ยหอมมากๆเลยนะคะ เวลาช่วงกลางคืนน่ะ เวลาดอกบานนะคะ กลิ่นเนี่ยหอมมากเลยค่ะ หอมฟุ้งเลยบริเวณรอบๆนี้เลยค่ะ สำหรับต้นแก้วพวงดวงใจค่ะดอกกำลังจะบานนะคะ นี่ต้นเริ่มใหญ่แล้วค่ะ มีดอกแก้วค่ะ เป็นไม้ดอกหอมอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าปลูกมากเลย เป็นเกี่ยวกับไม้มงคลด้วยนะคะ ดอกเป็นพวงๆเลยค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะ เวลาออกดอกและดอกบาน เขานิยมปลูกกันไว้หน้าบ้านนะคะ ส่วนมากนะคะ ต้นแก้ว ต้นแก้วพวงดวงใจนั้นนะคะ เขาก็เป็นลูกผสมค่ะ ระหว่างแก้วแคระนะคะ ผสมกับแก้วหิมาลัยนั่นเอง จากนั้นนะคะ เขาก็จะนำลูกที่ได้นะคะ ไปผสมกับแก้วไทยปกติ ก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาติดเม็ดง่ายนะคะ ทำให้ช่อไม่ค่อยจะเลยได้ผลออกมาก็คือช่อที่ใหญ่มีขนาดที่ เอ่อ เพิ่มช่อดอกออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้บานแล้วเหี่ยวเลยแบบสายพันธุ์เดิมๆนะคะ ก็เป็นการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างสายพันธุ์หนึ่งกับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หอมมากๆเลย ใครที่ชื่นชอบไม้ดอกหอมนะคะ เป็นแบบกลิ่นหอมได้ไกลเลยทีเดียวนะคะ หอมอบอวลเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งช่วงค่ำๆนะคะ หอมไปจนถึงช่วงเช้าเลยเวลาที่ดอกบานนะคะ ตอนช่วงหัวค่ำนะคะ กลิ่นแบบหอมมากเลยนะคะ หอมไปยันเช้าเลยสำหรับต้นแก้วดอกแก้วนะคะ เวลาที่เขาออกดอกและดอกบานนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ เปิดระเบียงออกมานะคะ ยังได้กลิ่นดอกแก้วเลยค่ะ หอมมากจริงๆ เป็นต้นแก้วนะคะ เขาเป็นพุ่ม พุ่มสวยนะคะ เป็นพุ่มขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะ แต่อยากที่จะให้ต้นนั้นนะคะไม่สูงมาก อยากจะให้ต้นเตี้ยๆนะคะ ก็ทำการตัดตกแต่งกิ่งนะคะ ได้เลย หรือไม่ก็เนี่ยค่ะ ซื้อกระถางมาปลูกค่ะ ซื้อเนี่ยแบบนี้นะคะ ปลูกในกระถางนะคะ ปลูกในกระถางก็ตัดตกแต่งกิ่งได้ง่ายค่ะ ไม่ให้ต้นนั้นสูงมากเกินไป เพราะเราสามารถที่จะควบคุมต้นไม้ได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดปลูกในกระถาง เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายนะคะ ดูแลไม่ยากเลยค่ะ สำหรับต้นแก้วนะคะ ใครที่แบบชื่นชอบนะคะ ไม้ดอกหอมๆ แล้วก็ความหมายดีๆ ดอกไม้ดอกมงคลด้วยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูค่ะ สำหรับต้นแก้วพวงดวงใจค่ะ เวลาออกดอกเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมจะชอบมากๆ เขาจะออกเป็นเนี่ยค่ะ หลายๆดอกเลยเห็นไหมคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยค่ะ ออกดอกทีนึงเนี่ยเยอะเลยทีเดียว นี้ดอกบานมาดอกเดียวนะคะ นี่ค่ะ กำลังจะเริ่มบาน เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ เดี๋ยวจะปรับกล้องให้ดูชัดๆนี่ค่ะ ดอกจะเป็นสีขาว กลิ่นหอม ขนาดดอกเดียวก็ยังได้กลิ่นเลยนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ นะคะ แล้วโห ถ้าเกิดแบบดอกบานพร้อมๆกันเนี่ย ช่วงกลางคืนจะหอมมากเลย นี่ แก้วพวงดวงใจนะคะ นี่ก็กำลังจะบานนะคะ ดอก นี่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะ เข้ามากดติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ และกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ